สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครู Gif อีกครั้งนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องแม่เหียะเมืองน่าอยู่ของเรา ในวันสองวันที่ผ่านมาเด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวชื่อสถานที่สำคัญต่างๆ ในชุมชนของเราในตำบลของเรา ว่าแต่ละแห่งนั้นมีอะไรบ้างและมีความสำคัญยังไง ในวันนี้นะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการร่วมกิจกรรมในชุมชนของเราในตำบลของเรา ในชุมชนตำบลแม่เหียะของเรานั้นน่ะมีกิจกรรมมากมายเลยที่จัดขึ้นเพื่อประชาชนในตำบลแม่เหียะเพื่อเด็กๆได้มาร่วมกัน กิจกรรมที่เด็กๆสามารถร่วมได้นะคะ ตัวอย่างเช่น ในวันพระวันสำคัญต่างๆในวัดต่างๆนะคะ เขาจะมีประเพณีการทำบุญตักบาตรเด็กๆสามารถชวนคุณพ่อคุณแม่ไปร่วมประเพณี ไปไหว้พระไปตักบาตรทำบุญด้วยกันในที่วัดเป็นศูนย์รวมของผู้คนนะคะแล้วก็ร่วมกิจกรรมอย่างเช่นในช่วงปีใหม่เมืองเนาะก็ทำบุญร่วมรดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชนนะคะ ประเพณีวันยี่เป็งก็คือวันลอยกระทงเทศบาลแม่เหียะได้จัดกิจกรรมสร้างความสนุกสนานให้ประชาชนตำบลแม่เหียะเด็กๆก็ชวนคุณพ่อคุณแม่มาร่วมกิจกรรมได้นะคะ และพี่อนุบาล3แล้วเนี่ยก็จะมีกิจกรรมก็คือทุกๆปีคุณครู Gif จะพาเด็กๆไปร่วมทำกระทงทำประดิษฐ์สิ่งต่างๆที่ใช้ในงานวันยี่เป็งเด็กๆก็จะได้ร่วมกิจกรรมกับคุณครูไปเลย ไปเดินเวทีเดินประกวดนางนพมาศหนูน้อยนพมาศอาจจะมีได้นะคะ เด็กๆก็สามารถร่วมได้ และก็มีประเพณีวันขึ้นปีใหม่ในแต่ละชุมชนในแต่ละหมู่บ้านของตัวเอง เขาจะมีการทำบุญตักบาตรวันขึ้นปีใหม่ เด็กๆก็สามารถชวนคุณพ่อคุณแม่ไปร่วมกิจกรรมนี้ได้เหมือนกันนะกิจกรรมอีกอย่างก็คือในตำบลแม่เหียะนะคะ ก็จะมีประเพณีที่ไม่มีใครเหมือนเลยนะ เขาเรียกว่าประเพณีเลี้ยงดง เลี้ยงปุแสะยะแสะ เป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมที่มีเพียงหนึ่งเดียวในโลกเลย เด็กๆก็สามารถร่วมกิจกรรมไปดูไปชม ไปดูว่าเขาทำอะไรยังไง แล้วก็เล่าต่อสืบต่อเป็นการสืบสานเรื่องราวของเมืองของเราให้เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปนะคะ นี่ก็เป็นกิจกรรมในชุมชนของเรานะคะ เด็กๆก็สามารถร่วมได้ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ